เรื่องผีสาวหลอกขี่รถทั้งคืน ผมชื่อจ่อยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ ผมได้มีโอกาสขี่มอไซค์กลับบ้าน เพราะไม่ได้กลับบ้านมาเกือบเดือนแล้ว ด้วยที่ผมมาทำงานอยู่ในเมือง เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสกลับบ้าน เพราะถ้าขี่มอไซค์กลับบ้านจากโรงงาน มันไกลเกินทำให้ผมขี่ไม่ไหว เลยมาหาเช่าบ้านพักอยู่ใกล้ๆโรงงาน แล้ววันนี้ผมก็ได้มีโอกาสกลับบ้าน ผมเลิกจากงานก็ห้าโมงเย็นแล้ว กว่าจะเตรียมนู่นเตรียมนี่ผมก็ออกจากบ้าน พักหกโมงกว่า พอดูแล้ววันนี้กว่าจะถึงบ้านคงดึก รถผมก็เป็นมอไซค์สองจังหวะนะครับ ค่อนข้างจะเสียงดังหน่อย ผมก็ได้ขี่มอไซค์กลับบ้านขี่ไปเรื่อยๆ กว่าจะมาถึงทางเข้าหมู่บ้านก็เริ่มดึกแล้วห้าทุ่มกว่า แล้วทางเข้าไปทางหมู่บ้านของผมนั้นมันก็จะผ่านวัด พอดีที่วัดก็มีงานศพอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าศพใครในหมู่บ้าน ผมก็ไม่ได้สนใจเลยขี่รถมอไซค์เลยวัดมาหน่อย ตอนนี้มันก็เริ่มเงียบแล้วเพราะดึกๆก็จะไม่มีรถวิ่งผ่านเท่าไหร่ ผมก็ได้ขี่รถผ่านศาลา แล้วก็เจอเข้ากับผึ้งที่ยืนโบกรถอยู่ตอนนั้น ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าใคร พอไฟมอไซค์รถผมส่องเข้าไป เลยรู้ว่าเป็นผึ้ง ผมเลยจอดถาม ผึ้งจะไปไหนดึกดึกดื่นดื่น ผึ้งแค่ตอบว่าจะกลับบ้าน ผมเลยถามไปว่าไปไหนมา แล้วทำไมมาทำอะไรตรงนี้ ผึ้งก็แค่ตอบว่าไปวัดมา แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผึ้งก็คงจะไปงานศพที่วัดมา ผมเลยอาสาไปส่ง งั้นเดี๋ยวเราไปส่งบ้านขึ้นรถเลย อืม ลืมบอกไปนะครับ ผึ้งคือคนในหมู่บ้านเดียวกับผมนั่นแหละ บ้านของผึ้งจะเลยบ้านผมไปหลังหรือสองหลังนี่แหละ ผึ้งตอนเรียนจะเป็นรุ่นพี่ผมหนึ่งปี แต่เราก็รู้จักกันเหมือนเพื่อน แต่ผมก็ไม่ได้เจอผึ้งมานานแล้ว เจออีกทีก็วันนี้ แต่ก็ยังจำกันได้เพราะหน้าผมกับผึ้งไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่เลยครับ พอผมได้อาสาไปส่ง ผึ้งก็ขึ้นรถมาทันที ผมก็ขี่มอไซค์ไป แล้วผมก็ถามสารทุกข์สุขดิบกับผึ้ง แต่ผึ้งกลับนั่งเงียบ ผมก็แปลกใจตอนแรกผึ้งก็ยังตอบอยู่เลย แต่ทำไมนั่งมอไซค์มากับนั่งเงียบ ผมก็งงแล้วก็ไม่พูดอะไรต่อ ก็ขี่รถจนมาถึงบ้านผึ้ง แล้วผมก็จอด เพื่อจะส่งผึ้ง แต่ผึ้งลงรถไปตอนไหนไม่รู้เร็วมาก เห็นแต่หลังไวๆ เดินเข้าบ้านไปแล้ว ผมนี่ตกใจเลย ทำไมไปเร็วจัง ขอบคุณอะไรก็ไม่มี ผมที่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจแล้วก็แปลกใจมาก แต่ผมก็สตาร์ทรถ แล้วขี่กลับบ้าน ผมก็ขี่กลับบ้านนะ เพราะเลยบ้านผมมาแล้วก็ขี่รถออกมา แต่ทางบ้านเพิ่งจะเป็นซอยเล็กๆเข้าไป ผมส่งเสร็จ ผมก็ขี่รถกลับ ผมก็ขี่รถออกมาจากซอยบ้านพึ่งออกมา ผมก็ขี่มาอยู่นาน มันก็ยังไม่ถึงบ้านผมสักที ตอนแรกผมก็ขี่แบบไม่คิดอะไร เพราะขี่ไปเรื่อยๆ แต่พอขี่ไปได้พักใหญ่ๆแล้วอาการเมื่อยล้าจึงเกิด จนทำให้ผมเริ่มสงสัย ว่าทำไมไม่ถึงบ้านผมสักที ทั้งที่ขี่มาตั้งนานแล้ว ผมก็ดูเวลาก็จะตีสอง ทำไมผมยังไม่ถึงอีก ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว มันต้องมีอะไรแปลกๆ ผมก็เร่งความเร็วมอไซค์ขึ้นอีก เสียงของมอไซค์ผมดังมาก ยิ่งนานผมก็ยิ่งบิด ผมคิดแค่ว่าผีหลอกผมแล้ว แล้วอีกอย่างผมไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเดือนแล้วด้วย ผมบิดมอไซค์ดังมากด้วยความเร็ว แต่ก็ไม่ถึงบ้านสักที ผมรู้เลยว่าโดนแน่ๆ โดนผีหลอกแน่ๆ ผมก็บิดมอไซค์ผมอย่างเดียวเลย ไม่สนใจอะไรแล้ว มุ่งหน้ากลับบ้านให้ไวที่สุด แต่ผมก็ขี่มอไซค์วนอยู่อย่างนั้น จนป่านนี้เวลากี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้ ด้วยที่ผมก็กลัวผี ผมก็บิดอย่างเดียว จนน้ำมันรถมอไซค์ผมหมด ผมยังไม่ถึงบ้านเลย ผมก็ไม่รู้จะทำไง กลัวมากก็กลัว เรียกบ้านใครเขาก็ไม่ได้ยิน พอรถผมน้ำมันหมด ผมก็เข็นรถลูกเดียว หาคนช่วยแต่ก็ไม่มี ผมเข็นรถจนเหนื่อย ผมก็เข็นไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก กลัวก็กลัว แล้วผมก็เข็นรถจนมาถึงศาลาศาลาหนึ่ง แล้วผมก็จอดพัก ด้วยที่ผมไปต่อไม่ไหวแล้ว ผมก็นั่งพักได้แป๊บเดียว ผมก็ผล็อยหลับไปตอนไหนไม่รู้ น่าจะเกิดจากการล้ามาทั้งคืน ผมก็เลยหลับไป จนเช้าก็มีลุงที่หาปลาแถวนั้นเขาผ่านมาเจอผมพอดี เขาเลยปลุกผม แล้วถามไอ้หนุ่มเอ็งมานอนอะไรที่นี่ บ้านช่องไม่กลับ ผมก็สะดุ้งสุดตัวครับ ผมก็ตอบกลับไปว่าเมื่อคืนผีหลอกผม ผมขี่มอไซค์ทั้งคืนเลย ไม่ถึงบ้านสักที แล้วผมก็ถามลุงกลับไปว่าบ้านลุงอยู่แถวนี้หรอ ลุงคนนั้นก็ตอบใช่ ผมเลยถามว่าลุงไม่ได้ยินเสียงมอไซค์ผมเลยเหรอ ผมบิดอยู่ทั้งคืนเลยนะ เสียงดังมาก ลุงเลยตอบกลับไปว่าเสียงมอไซค์ที่ไหนไม่เห็นจะได้ยิน ลุงเลยบอกว่าเอ็งเมาก็กลับไปนอนบ้านไป แล้วก็หัวเราะ ผมก็งงมากเสียงรถผมดังขนาดนั้น แถวนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงรถผมเลย ผมงง แล้วผมก็เข็นรถมอไซค์ไปเติมน้ำมันร้านใกล้ๆ แล้วก็ขี่รถกลับบ้าน ไม่น่าเชื่อขี่แป๊บเดียวก็ถึงบ้าน ไม่เหมือนเมื่อคืนขี่ทั้งคืนก็ไม่ถึง ผมกลับมาถึงบ้านก็เล่าให้แม่ผมฟัง แม่ผมก็บอกว่าผีที่ไหนจะมาหลอก ผมก็แปลกใจ ไม่มีใครเชื่อผมเลยเหรอ แต่ก็แปลกแหละ จะให้เชื่อได้ไง เพราะแถวนี้ก็ไม่เคยมีเรื่องผีอยู่แล้ว แต่ผมกลับพบเจออยู่คนเดียว แล้วพอดีแม่ก็จะออกไปข้างนอกพอดี ผมเลยถามว่าแม่จะไปไหน แม่ก็บอกอ้าว ก็จะไปงานศพที่วัดไง ผมเลยถามแม่ไปว่างานศพใครแม่ แม่เลย แม่เลยตอบ ก็งานศพผึ้งไง เอ็งไม่รู้เหรอ แม่เห็นเอ็งกลับมาก็นึกว่ามางานศพผึ้ง ฮะ ผมก็ตกใจ งานศพใครนะแม่ ผมก็ถามต่อ ก็ไอ้ผึ้งไง เพื่อนเอ็งอะ ผมก็ตอบแม่กลับไปว่า ไม่ใช่แล้วแม่ เมื่อคืนผมยังเจอผึ้งอยู่เลย แล้วก็ไปส่งที่ผึ้งที่บ้านมาด้วย แล้วผึ้งจะตายได้ไง แม่เลยบอกว่าก็ไอ้ผึ้งมันโดนรถชนเมื่อสองสามวันก่อนนั่นน่ะ วันนี้ก็จะเผาแล้ว ผมเลยบอกว่าผมโดนผีหลอกเข้าแล้ว แม่เลยบอกงั้นไปเผาศพผึ้งพร้อมกันเลยไป ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะ เพราะผมก็ไปส่งผึ้งมาจริงๆเมื่อคืน ผมเลยไปกับแม่ พอไปถึงวัดเท่านั้นแหละ งานศพผึ้งจริงๆด้วย ผมเลยไปจุดธูปบอกกล่าวผึ้งว่า ผมมาหาผึ้งแล้วนะ ผึ้งไปดีเถอะไม่ต้องห่วงอะไรทางนี้แล้ว ผึ้งก็คงอยากให้ผมรู้แล้ว อยากเจอผมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นแหละครับ